อ่าสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวแรงพี่สันนะครับนี่นะแล้วก็ลองกับ ยันมา ช่างดอนะครับนี่อ่าเดี๋ยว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 ถามถามช่างนบดีกว่าสเปคสเปคสเปครถ
อ๋อของของหลานช่างดอนะ
ครับ
ไอ้ตัวนี้ร้อยยี่สิบ เป็นเป็นข้าวเหวี่ยงเดิมเก้าหก ลูกร้อยห้าสิบลูกเก้าหก
ลูกเก้าหก
อ่าชักเก้าหก
เก้าหกชักเก้าหก
อ่า วาล์ว สี่สี่สามแปด
สี่สี่สามแปด
อ่าเป็นเป็นปั๊มปั๊มปั๊มแท้
อ่า แคมแคมช่างดอทำเอง
แทำช่างดอทำเอง
แคมแคมช่างดอทำเองใช่ไหมครับ อ่านี่นะครับผม อ่าฝ่ายฝ่ายของพี่สันนั้น
ที่สามนี่คือ
ลูกร้อย
ลูกร้อยชักเก้าแปด
ชักเก้าแปด
อ่าลูกร้อยชักเก้าแปด
แคมสมคิด
แถมสมเพชร
แคมสมคิด
ไม่รู้ว่าก็ลองไล่
แล้วของช่างต๊ะเดี๋ยวถามของช่างต๊ะมั่ง
อ่าทางซ้ายลกลกลกอะไรลกเก้าหกว่า
ลูกอะไรสเปค
เก้าหกครับวาวร้อยสี่
สองร้อยสี่
วาวสามสี่สามสิบ
สามสี่สามสิบ มีแคมป่ะ แคมใครเนี่ย
แคมทั้งหน่อย
แคมช่างหนุ่ยนะครับนี่ตัวของช่างต๊ะตัวโน้นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสามคันลงไปนะ
อ๋อสามคัน
รีบลงรีบลงสามคันเลย
อ่า
นะรีบลงสามคันเลยนะอ่า
อ่าเดี๋ยวโอ้ เดี๋ยวระหว่างช่างดอ สมคิด ช่างต๊ะนะครับอ่าสามคัน อ่า
ใช่
มัดรวบทีเดียวสามคัน เดี๋ยวของ
มันไม่เต็มกองเลย
ปรับจูนก่อน
เจ้าเจ้า
สามคันนะครับ อ่าคันโน้น ช่างดอคันนี้ช่างต๊ะนะครับแล้วก็ สมคิดอ่า โอ้โหโอ้ โอ้ คันโน้นก็มานะครับไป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 กันหมด
เอ๊ะตรงนั้นเหมือนพี่บีเลยปะวะ
ไหนบีไหน
ที่ขับรถช่างแก้วอยู่แล้วก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างลบลงอีกคันบ้าง
ไม่รู้อ่ะ ไหนช่างลบคันไหน
ช่างลบนั่นน่ะนั่นน่ะช่างลบ
อ๋อนี่คันของช่างลบนะครับ
ช่างลบไผ่วง
ช่างลบไผ่วง
อ๋อ
เจ้าบีเจ้าบีศึกศึกไฟเหล็ก
ใช่พี่บีปะพี่บีปะ
อ่าเจ้าบี
อ๋อ
คนขับขายได้ช่างลบ
อ่าเจ้าบีศึกไฟเหล็ก
อ๋อช่างบีสกอยเหล็ก
อ่า
จำดีๆนะครับอันนี้ช่างนบนะครับ คันนู้นช่างลบ <laughs> ไม่เหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน อ๋อ
โจโจโจอ้อม
อ่าเดี๋ยวลอง ช่างต๊ะกับ เอ้าไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวเทสรถก่อน อันนั้น เรามองไม่รู้เรื่องนะครับขาไปเดี๋ยวลองขากลับดีกว่า ถ้าเราไม่รู้จริงเดี๋ยวถามคนขับดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าลูกร้อยพี่สัน จะ ได้ขนาดไหนนะครับ เฮ้ยตั้งแต่ยันมาหมดเลยมั้งเนี่ย
แต่มาสองคัน
อ้าวคูโบต้าคันไหนของช่างลบ
โอตาของของเขากับของพี่สมคิดอะ
อ๋อคูโบต้าสองคันนะครับยันมาสอง เอาเอาเอา เอาของช่างลบอยู่ช่างลบนะครับอยู่อยู่อยู่ติดคณานี่นะครับ เป็นคูโบต้านะครับ โอ้โหตีโคช่างดอ เออ เสียหลักนะครับช่างดอเสียหลัก โอ้ อ้าว เอาขึ้นไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย
ของใครระเบิดนะ
ของใคร เสียงฟลุกไปแล้วเมื่อกี้ของใครระเบิดนะครับ เสียงดังนะบกเลยครับเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าอะไรพังหรือเปล่า เอาเสียงค้างเลยนะครับ เหมือนริมขาดนะครับ เมื่อกี้ตะโกนถาม เราเข้าไปดูอาการใกล้ๆก่อน เสียงดังฟุกเลยนะครับเมื่อกี้ อยู่ไกลๆยังได้ยินเลยนะครับ โอ้ มันหลุดแบบนี้ได้เหรอ อ๋อริมขาดเฉยๆนะครับนี่ ผมบล็อกเลยอ่ะ
เออ
เป็นไรไหมเสียไหมอย่างงี้
มันต้องลองออกดูแต่มันแต่ไม่น่าบ่าไม่น่าเสียเนาะ
อ๋อ
ต้องลองใส่ ต้องลองใส่ดูอีกทีเนาะเพราะว่าเศษเหล็กมันออกมาด้วย
ริมขาด <laughs> โมเลหลุดลงมานอก อืม การบาดเจ็บ
เป็นไรริมหลุดเหรอ
น่าจะใส่หลวมอ่ะ
ใส่อันนี้หลวม
มันใส่เองด้วย
โอ้ริมขาดคาเลย
มันได้ยินเลยนะเมื่อกี้เนาะเสียงดังฟุก
แล้วล่วงเลยปะล่ะ
อืม
ไม่ล่วงแต่ว่าอันนี้คาอยู่
แล้ว กระเด็นเลย คันเนี่ยมันก็ปึ้งเลยเนี่ย
เออ
ติดเลยนะ
น่าจะข้างในด้วย
มันหมุนไม่ได้เลยเนาะ
ไหนลองมือหมุนต่อดูดิ
มันดังป๊อกเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าอยู่ดีมันไม่ขาดได้แล้วกัน
เออ
มันอัดปึ้งนะอยู่เลยลูกลูกกระเด็นออกหน้าเลย
มันอาจจะเหวี่ยงอะเนาะขาดแล้วเหวี่ยงอะเว้ยเหวี่ยง
เออ
อืม
ถ่วงเนาะ
ก็
ทำไงเอา
อะไรนะอะไรอะไรคือทางไหนหลุดปก
น่าจะก้าน
ก้านขาดโอ้ดี
ก้านขาด ถ้า balance ขาดก็จะขนาดแต่มัน
มันต้องแตก
น่าก้านมากกว่าเนาะข้อกับก้าน
แต่ที่อย่างอื่นไม่เป็นไรอะ
อืมก้านขาดก้านขาดแน่นอน
กลัวน้ำมันเครื่องออกหลัง
ใช่ไหม
ออกเหรอ
ตอนแรกตอนแรก
อ๋อ
มองดูอะไรผม
ก้านขาดแน่นอน
ยังไงคนขับอะแตกต่างแล้วน่ะ
<laughs>
มีมีเดี๋ยวไหม
จะไงคือมันไม่ลื่นพี่
ไม่ไม่
อืม
ช่างผสมอะไรมาเปล่าน้ำมันเนี่ยเอาน้ำมันช่างเขาใส่เนี่ยเนี่ย
ทางก็
มันมี
มาขยับใหม่ดิมาขยับใหม่ดิ
โอ้ถอดถอดบ่อยแล้วแล้ว
ถ้ามันอัดถึงก็ขนาดหยุดเองนะ
ขยับใหม่ดิ
ที่ถอดใครอัดให้เหรอ
เออหมุนได้แล้วเนี่ย
ที่รักเลยที่เป็นปืนอะ
ไอ้เจ้า
ไม่ใช่น็อตก้านอะ
ร้อน
เอ้าใครทำน้ำพริกอ่ะ
นี่น็อตนี่ไงนี่ผมใส่
เป็นไรเนี่ย ทำ
น่าจะน่าจะก้านขาด
เดี๋ยว
การขาด
มันยืด
ไม่ก้านขาดก็
รอบ
ดีนะ
ข้อขาด
มันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะ
ร้อน
รอบมันสูงเกินใช่ไหม
ถ้าถ้ามันไม่ขาดดีนะมันขาดไม่ใช่ดันกระโปรง
อืม
ไม่ใช่พี่อย่างแบบพวก
บนเนี่ย
ขันเกินไง
อืม
น็อตยืดก้านนะไม่จะต้องแน่นนะพี่เนาะ
ไม่เป็นไรจ้างมันถึงขาดรอบมันสูงหรือมันไง
รอบสูงมันมันบอกไม่ได้มันต้องพังนะพี่
รอบมันสูงจัด มันต้องพัง
คือเรื่องธรรมชาติมันของคู่กัน
<laughs> มันต้องพัง อืมธรรมชาติ
ของคู่กันไง
จังหนูก็อะไรขาดนะ
อะไร
หำ
เดิมเดิมเดิมยัง balance ขาดได้เลยนะพี่เนาะ
ขาดไปครึ่งถึงสามนิ้ว
เนื้อสันเนี่ย
ไม่ถึงเลยสามนิ้วเนี่ย
ยังดีนะมัน
มันเดินยังขาดได้แล้วกันนะ
เออเดิมยังขาดได้
ยังดีเลือดเลือดไม่ไหลอ่ะ
เดี๋ยวรอรถไถมาดึงขึ้นนะครับ บาดเจ็บ
ผมนั่นเลยที่ขับดาบนะ
สปริงหลุดมั้งเนี่ย
ที่ใส่ปั๊มปั๊มใหญ่ไหมเนี่ย
อ่ะสรุปว่าต้องเอารถไถดึงขึ้นนะครับ
ตัวของพี่ตันนะครับ
ฮะ ตัวพี่ตัน เดี๋ยวเตรียมหน่วยกู้ชีพมากู้ขึ้นนะครับเอารถดึงไม่ไหวแน่นอน
วิ่งรอยเนี่ยที่แรก
ดูดิเหนียว <laughs> ดูดจังในดิน
รอยพนมมาเลยเนี่ยนี่รอยแหวก
เออ
เนี่ยถ้าวิ่งหน้ามือ
อืม โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บาดเจ็บนะครับ หนีนะเลือดไปสามตัวเมื่อกี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อะไร